สวัสดีครับที่นี่มอวนวันนี้พาทุกท่านมาพูดคุยกับอีกหนึ่งความภาคภูมิใจบัณฑิตมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีโดยคณะนิติศาสตร์นะครับ พาทุกท่านมาพูดคุยกับบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ 1ครับนี่คือบัณฑิตธนนะครับสวัสดีครับธนครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมนายทักษ์ดนัย ไชยสิทธิ์นะครับน้องธนนะครับจาก คณะนิติศาสตร์ครับเป็นบัณฑิตจากคณะนิติศาสตร์
รู้สึกไงบ้างครับวันนี้มาถึงวันแห่งความภาคภูมิใจของเราครับ
ก็รู้สึกภาคภูมิใจนะครับที่ตลอดระยะเวลา4 ปีที่เรา เรียน ก็มีวันนี้ครับคือรู้สึกภาคภูมิใจที่เราได้จบการศึกษาในระดับปริญญาตรีในครั้งนี้ครับ
ทนนี้สำเร็จการศึกษาผล
สแตนบีนะคะตอนนี้จะเป็นการถ่ายภาพหมู่ของบัณฑิตศึกษานะ
การเรียนเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ครับ
3.87 ครับ
คะ
3.87 ตอนนี้ทำงานที่ไหนครับ
คือปัจจุบันเป็นนิติกรปฏิบัติการครับอยู่กรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ
คือยังไงบัณฑิตจบใหม่แล้วก็ยังไงวางแผนยังไงบ้างครับหลังจากสำเร็จการศึกษา
รับ คือ หลังจากสำเร็จการศึกษาแล้วผมก็วางแผนที่สอบกพแล้วก็สอบผ่านแล้วก็สอบได้ราชการเลยครับรับราชการเลยครับ
บรรจุรับราชการเลย
ครับ
กับการสวมเครื่องแบบข้าราชการนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกภาคภูมิใจครับที่เราได้สวมเครื่องแบบที่ภาคภูมิใจขนาดนี้ครับ
พ่อกับแม่เป็นไงภูมิใจยังไงบ้างได้รับ
ก็เพราะ
ปริญญาแล้วก็ได้บรรจุรับราชการด้วย
ครับพ่อแม่ท่านก็ภูมิใจกับ ที่ได้ทำงานแล้วก็ที่ได้จบการศึกษาด้วยครับ
ประสบการณ์หรือว่าในรั้วมหาวิทยาลัยอุบลที่ธนได้สร้างความประทับใจมีอะไรบ้างครับ
อ๋อก็
สำหรับพี่บัณฑิตศึกษานะคะหลังจากที่ถ่ายภาพหมู่เสร็จแล้วนะคะให้ตั้งแถวที่จุดเดิมนะคะ
ตอนเป็นนักศึกษาครับก็ได้ ร่วมการแข่งขัน ทั้งในระดับ
ให้ตั้งแถวที่จุดเดิมบริเวณหน้าร้านกาแฟตรงนี้นะคะเพื่อเดินแถวเข้าห้องนะคะ
คณะทั้งในระดับจังหวัดภูมิภาคแล้วก็ประเทศครับ ก็มีการที่ได้ร่วมกิจกรรมต่างๆครับในการแข่งขันต่างๆครับ
รางวัลสูงสุดคืออะไรครับ
รางวัลสูงสุดที่ผมได้คือการแข่งขันอยู่ที่ม.ธรรมศาสตร์ครับเป็นถ้วยพระราชทานครับ
บัณฑิตศึกษานะคะ
รางวัลชนะเลิศเลย
ครับผมรางวัลชนะเลิศ
ในเวทีอะไรครับธน
เป็นเวทีการแข่งขัน
สำหรับการถ่ายภาพหมู่นะคะในขณะนี้นะคะมาถึงกลุ่มสุดท้ายแล้วนะคะจะเป็นบริหารศาสตร์
งานวิชาการครับ ระพีวิชาการครับผม
โอ้โหสุดยอดมาก
กลุ่มที่ 2 แล้วก็บัณฑิตศึกษา
นะครับ ในความสำเร็จทั้งหมดเลยอยากขอบคุณใครพิเศษบ้างธนครับ
สแตนบีนะคะ
ก็ขอขอบคุณ
หลังจากนั้นนะคะบัณฑิตจะเข้าห้องเพื่อทำการฝึกซ้อมนะคะวันนี้
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ คณาจารย์ทุกท่านนะครับของคณะนิติศาสตร์นะครับที่มอบความรู้
อีก 1 วันนะ
มอบประสบการณ์
หลังจากนั้นเราจะได้พัก
ใน ทำให้ผมได้จบการศึกษาในครั้งนี้แล้วก็ทำให้ผมได้มีประสบการณ์ในการทำงานต่างๆแล้วก็ขอขอบคุณ
พรุ่งนี้เราก็จะได้พักเพื่อเตรียมตัวนะคะสำหรับการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในวันที่
พ่อแม่ผู้อยู่เบื้องหลังในการ
21
สนับสนุน ในการเรียนของผมนะครับแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่คอยให้กำลังใจต่างๆนะครับขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกๆท่านด้วยครับ
ขอบคุณแล้วก็ยินดีกับบัณฑิตธนนะครับที่
ครับ
สร้างชื่อเสียงแล้วก็
บัณฑิตศึกษานะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะ
นำมาซึ่งความสำเร็จใน
เมื่อลงจากสแตนแล้วนะคะเขียนชื่อนามสกุลให้ชัดเจนหย่อนลงในกล่องแล้วมาตั้งแถวที่จุดที่
วันนี้นะครับ ในการเป็นบัณฑิตมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องการทำงานและชีวิตครอบครัวต่อไปนะครับ
ครับ
ลงทะเบียนเมื่อ
ยินดีด้วยนะครับธนครับ
ครับ
เช้านี้นะคะ
ขอบคุณครับ
ครับนี่คือบัณฑิตมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ที่เดิมนะคะ